สนับสนุนความหลอนโดย น้ำปลาแท้ตราชูรส ชูรสให้อาหารจานโปรดของคุณ หอมอร่อยกว่าเดิม คุณกำลังรับฟัง Ghost Story Time คืนปล่อยผี คุณเต๋าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่เนต
ครับผมอ้าวโอเคครับ มา เดี๋ยวเรามาลุยกันคุณเต๋ากับเรื่องนี้ฮะ ชื่อเรื่องว่าของดีตีกลับเรื่องราวเป็นไง เชิญครับผม
ครับผมเรื่องนี้ผมไม่เคยไปเล่าที่รายการไหนนะครับ ผมเพิ่งโทรไปขออนุญาตเจ้าของเรื่องเขาเมื่อเช้านี้เอง
อืม
เพราะว่าเรื่องนี้คือพี่เขาเป็นตำรวจครับผม เขาได้ฟังผมมาจากอีกรายการหนึ่งว่าผมเคยแก้อะไรให้น้องผมนี่แหละน้องพนักงานผมที่ร้าน
อืม
แล้วอันนั้นผมมีหลักฐานให้ดูด้วยนะพี่มีคลิปวิดีโอมีอะไรให้ดูเลยว่า
ครับ เออ
ผมทำอะไรทำยังไง แล้วหายจริงถึงทุกวันนี้ แล้วทีเนี้ยเขาก็ติดตามตลอดเขาก็ทักมาถามรายละเอียดผมตลอดครับผม แล้วทีเนี้ยพอมาวันหนึ่งมันหนักเข้า เขาก็เลยทักเข้ามาว่าให้ช่วยมาดูแฟนเขาให้หน่อย แฟนเขาเป็นอะไรไม่รู้
อืม
ผมก็เลยถามว่าแล้วแฟนพี่เป็นอะไร แรกๆเขาก็ทำงานอยู่ท่าเรือครับผม เป็นคนเก็บตั๋วเรือครับ ก็คือขายตั๋วเรืออ่า เป็นคนขายตั๋วเรือครับผม
อืม
ก็จะมีด้วยกันอยู่สองคนจะเปลี่ยนผลัดกันครับผม ก็อีกคนจะเป็นผู้หญิงเหมือนกันครับ แต่แฟนเขาเป็นคนค่อนข้างหน้าตาดีพูดเพราะครับผม แฟนพี่ตำรวจ
ครับ
แล้วทีเนี้ยคนที่อยู่ใกล้ๆเขาก็ ก็จะมีการอิจฉาหน่อย เพราะว่าการงานเขาขึ้นเร็วกว่าคนอื่น เงินเดือนก็ขึ้นเร็วกว่าคนอื่นอย่างเงี้ยครับผมทำงานอยู่ท่าเรือ
อืม
แล้วทีแรกอะแฟนเขาก็อาการดีทุกอย่างครับ ไปทำงานปกติครับผม พอหลังๆมาแฟนเขาอาการเริ่มแปลกๆครับก็จะมีอาการที่ว่าไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา
อืม ครับ
ตอนกลางวันไม่ค่อยอยากออกจากห้อง แล้วก็ไม่ค่อยอยากไปทำงาน อาการแบบนี้เป็นมาเรื่อยๆประมาณหนึ่งเดือนครับ หนึ่งเดือนเศษๆเลยที่เป็นมา แล้วหลังจากหนึ่งเดือนนั้นไปก็คือแฟนเริ่มไม่กินข้าว
อืม
เริ่มนอนตอนกลางวันตื่นตอนกลางคืนครับผม
เฮ้ย
แล้วทีเนี้ยผมก็ถามพี่แกว่า แล้วอาการที่พี่เขาเป็นเนี่ยคือเขาเป็นมานานหรือว่าเพิ่งเป็น พี่เขาบอกว่าเพิ่งเป็น แล้วมันหนักเข้าเรื่อยๆ ถึงกับขั้นตอนกลางคืนจะตื่น พี่เขาออกเวรมาอย่างเงี้ยครับผม แฟนเขาที่เป็นตำรวจออกเวรมาประมาณสี่โมงห้าโมงเย็นเขาก็กลับมาห้อง แฟนเขาก็จะโทรว่าอย่าลืมซื้อกับข้าวมานะ พอซื้อกับข้าวมาทุกอย่างที่ซื้อมาไม่กินครับ
อืม
คือพี่ตำรวจเป็นคนอีสานแฟนเขาเป็นคนภาคกลาง
ครับ
คนภาคกลางเขากินลาบเลือดไหมพี่
ก็ ก็ ก็กินนะ มี มีกิน
บางบางคนเนาะ
บางบางที่ บางที่ อืม
ใช่ครับทีเนี้ยแฟนเขาก็อยากกินซอยจุอยากกินนู่นอยากกินนี่อย่างนี้แต่ว่าต้องเป็นของดิบ ถ้าถ้าซื้อพวกข้าวแกงพวกข้าวถุงมาไม่กินเลยครับตัดออก
อืม ครับ เออ
วันไหนที่ไม่ซื้อมาให้ก็คือจะอารมณ์เสียหงุดหงิดโวยวายครับผม
เออ
แล้วก็เริ่มผอมลงเรื่อยๆแฟนแกจากสวยๆมาเริ่มผอมลงแล้วก็งานออกเลยครับไม่ไปทำ
ครับ อืม
คือต้องเข้าใจว่าคนที่อยู่ท่าเรือต้องเจอกับคนเยอะแยะมากมาย
อา
ไม่ว่าจะต่างถิ่นในถิ่นก็เขามาซื้อตั๋วก็ต้องเจอต้องเจอกันตลอด
ครับ
แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าทุกคนที่เราเจอจะเป็นคนดีหรือไม่ดีเราไม่รู้แต่แฟนเขาผมยอมรับที่หน้าตาดีจริงๆ
ถูกต้อง อืมๆ
จากในรูปนะแต่ไปเห็นตัวจริงคนละอย่าง
อื้อฮือ
คือมันซูบมันผอมมันดำไปแล้ว
อืม
จากคนขาวกลายเป็นคนคล้ำคนดำได้ครับ
ครับ
ก็คือเสื้อผ้าเนี่ยเขาจะใส่ชุดเดียวเป็นอาทิตย์ครับ คือจะไม่เปลี่ยนเลยเขาบอกว่าถ้าอยากเปลี่ยนจะเปลี่ยนเอง
อืม อืม
ทีเนี้ยแฟนเขาที่เป็นตำรวจก็เลยโทรมาหาผมผมก็เลยเออคุยกับเขามาหลายเดือนพี่จนผมแบบไม่ไหวแล้วก็คือเออเดี๋ยวผมไปหา
อืม
อยากไปเห็นกับตาสักครั้งก็พอไปถึงปุ๊บพี่เขาก็เอารถมารับครับผมเอารถมารับที่บขส
ครับ
เพื่อจะเดินทางไปห้องเขาห้องเขาเป็นห้องแถวครับเหมือนแฟลตตำรวจเนี่ย
อืม
ก็พาไปพอไปถึงห้องปุ๊บมันยังไม่มืดเขาก็เลยพาผมนั่งอยู่หน้าหน้าห้องก่อนหน้าห้องมันจะมีพวกลานพวกที่ออกกำลังกายมีโต๊ะหินอ่อนมีอะไรก็นั่งคุยกับเขาครับก็นั่งคุยกันเขาก็บอกว่าพี่รู้ไหมผมพาแฟนผมไปรักษาแทบทุกที่แทบทุกวัดแทบทุกอาจารย์ที่ผมรู้จัก
อื้อฮือ เออ
ไม่หาย
เออ
พาไปรดน้ำมนต์หายได้แค่วันสองวันวันที่สามที่สี่มาอาการเดิมก็กลับมา
ครับ
การโมโหการอะไรก็กลับมาจากคนที่พูดเพราะมากกลายเป็นคนมีแต่กูแต่มึง
อืม
ด่าแรงครับผมเจอหน้าก็ด่าดักเลยครับไม่ต้องถามอะไร
อืม ครับ
แล้วแกก็บอกว่าผมพูดตรงๆผมไปกู้สหกรณ์ของตำรวจมาเกือบล้านเพื่อพาแฟนไปรักษา
โอ้โฮ
คือตอนนี้เป็นหนี้
เออ
เขาบอกตอนแรกที่เขาโทรมาหาผมเพราะว่าเขาจะจ่ายค่ารถให้ผมแต่ผมว่าผมไม่เอา
เออโอ้โฮฟังอย่างงั้นมันก็
เดี๋ยวผมไปไปดูเพราะว่าผมก็สงสารเขาเหมือนกัน
เออ เขาทุกข์มาก
ทุกข์ครับพี่เพราะว่าเจ็ดแปดแสนไม่น้อยนะฮะไปกู้มาเพื่อพาแฟนรักษาเสียที่ละสองหมื่นหมื่นหนึ่งสามหมื่นสูงสุดห้าหมื่นครับ
อื้อฮือ อืม
ที่เขาโดนมา
ครับ
ก็คือไม่หายยังไงก็ไม่หายครับทีนี้ผมก็เลยว่าเอาอย่างนี้พี่ไหนๆพี่ก็เล่ารายละเอียดผมฟังแล้วพี่ลองเล่าผมฟังหน่อยว่าระหว่างที่แฟนพี่ไปทำงานเขาไปทำงานกับใคร
อืม
แล้วทีเนี้ยพี่ได้ไปรับไปส่งไหม เขาบอกว่าแฟนพี่เขาจะออกไปทำงานเองที่ทำงานเขาจะมีเพื่อนที่ทำงานอีกคนนึงที่เป็นผู้หญิงเหมือนกัน
ครับ
แต่คนนั้นเป็นคนค่อนข้างห้วนหน่อยนึงแต่ว่าในตาคนนั้นคือเหมือนเหมือนสายตาที่มองดูใครก็อยากหาเรื่องครับผม
อ้อ
คือเป็นคนพูดห้าวๆแต่ว่าก็ไม่น่าจะมีพิษมีภัยอะไรเขาก็บอกผมว่าโอเคโอเคผมพอเข้าใจแล้วไอ้บอกเอางี้เดี๋ยวเราเข้าไปหาพี่เขากัน
อืม
พอเดินเข้าไปในห้องครับเปิดประตูห้องมาเหม็นมากพี่บนที่นอนแฟนเขาก็นั่งอยู่นั่งแล้วทีเนี้ยเขาก็ชี้หน้าผมมึงพาใครมา
อือฮึ อืม อืม
ชี้หน้าผมมึงพาใครมาแล้วพี่ตำรวจเขาบอกว่าเออพาน้องมาเล่นเนี่ยพาน้องมาหาให้น้องเขาดูหน่อยพอวันนั้นผมมาถึงครับคือเข้าไปห้องเขาไล่ออกมาเลยผมเข้าไปห้องเขาไม่ได้
อืมอืม
คือเขาไล่เลยไม่ให้เข้าเขาว่าผมเป็นคนแปลกหน้าอย่าให้เข้าไปในห้องเขาเด็ดขาดเขาปิดประตูเขาล็อกประตูไว้ครับเขาอยู่ข้างในห้องคนเดียวแล้วมีพี่ตำรวจกับผมยืนอยู่หน้าประตูสองคน
ครับ โอ๊ย
ผมก็เลยบอกว่าพี่งั้นพี่โทรเรียกพ่อเรียกแม่เข้ามาเลยพ่อแม่เขาอยู่ไม่ไกลก็โทรเรียกมาวันนั้นครับผมก็พ่อแม่ญาติพี่น้องมาก็เคาะประตูแม่อะไรก็เรียกเขาก็ยอมเปิดให้ครับเขาก็ถามว่าคนนั้นไปไหนไม่ต้องให้คนนั้นเข้ามาอย่าให้เข้ามาเด็ดขาด
อืม อืม
ไม่เอาไม่อยากให้มาใกล้เขาบอกเพราะว่าผมก็อยู่แถวหน้าแฟลตแหละครับทีเนี้ยพี่ตำรวจแกก็ให้พ่อแม่เขาเข้าไปข้างในผมก็บอกว่าให้เตรียมดอกไม้ธูปเทียนไว้นะคือผมต้องขอบอกก่อนว่าผมไม่ได้มีอะไรนะพี่ผมแค่อยากทำเท่าที่ผมสามารถช่วยเขาได้
ครับ เออ
อ่าผมไม่ได้ไปมีครูมีอะไรมีจงมีเจ้าอะไรไม่มีนะฮะ
ครับ
อันนี้บอกตามตรงก็คือถามว่าเคยเรียนมาไหมเคยเรียนมาแต่ว่าเราก็พอมีอะไรที่พอช่วยเขาได้อยู่หน่อยนึงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
อืม อืม
อ่าคือมันเป็นของดีที่เรามีนั่นแหละเอาง่ายๆพี่อืมแล้วทีเนี้ยก็ให้ญาติเขาเข้าไปข้างในครับก็เตรียมดอกไม้ธูปเทียนครับผมเตรียมขันห้าขันห้าเขายังทำไม่เป็นพี่
อืม
ผมยังงงมากเลยผมให้เขาเตรียมขันห้าเตรียมขันน้ำแล้วก็ดอกไม้ธูปเทียนไว้ให้ผมเดี๋ยวผมจะเข้าไป
อา
ก็ให้พี่ตำรวจเขาเปิดประตูแล้วเขายืนดันประตูไว้ครับ
เออ
ไม่ไม่ให้ประตูปิด
ๆ ครับ
พอผมเดินเข้าไปเขาก็ชี้หน้าแล้วเขากรี๊ดเลยอย่าเข้ามามึงอย่าเข้ามาทีเนี้ยพี่ตำรวจเขาก็ปิดประตูห้องแล้วก็ล็อกครับผมแกก็ดิ้นแล้วทีเนี้ยผมก็เลยให้ญาติจับไว้พอผมพอผมจ้องดูพี่ในตาเขามันไม่ใช่เขาพี่
อืม
ในตาเขาอีกตาหนึ่งมันเป็นแดงก่ำจ้องหน้าผมเหมือนจะเอาผมตายอ่ะ
อืม ๆ
คือเหตุการณ์นั้นถามว่ากลัวไหมไม่กลัวแต่ขนลุกพี่คือการที่มีคนคนนึงจ้องเราแล้วแล้วมันมีสองในตาในคนคนเดียวกันจ้องเราคือแปลกมากภาพที่เห็นก็คือไม่ใช่เขาตอนนั้น
เออ ครับ
เหมือนอีกคนนึงตัวดำๆอยู่กับเขาอะครับผมก็เลยบอกเขาว่าเออจับไว้แน่นๆนะก็เลยถามพี่ตำรวจพี่ถ้าที่นอนเปื้อนพี่ว่าผมไหมไม่เป็นไรน้องเดี๋ยวพี่ซื้อใหม่เขาบอกขอให้ได้เมียพี่กลับคืนก็พอ
เออ
เขาอายุยังไม่เยอะพี่อายุแค่สามสิบต้นๆเอง
อืม โอ้โฮ
แล้วเขาเป็นคนที่สวยสวยจริงพี่ผมดูรูปในห้องเขาแล้วสวยจริงคนเนี้ยแต่ว่าสภาพที่เห็นคือรับไม่ได้
อืม ๆ
ก็ให้ญาติเขาจับไว้ครับผมก็เดินเข้าไปหาเขาก็บอกว่ามึงอย่าเข้ามาถ้ามึงมากูจะฆ่ามึงให้ตายพี่
อื้อฮือ
ทั้งกัดฟันทั้งพูดแล้วเขาจะแบบ
อาฆาต
จะสะบัดคนข้างๆออกให้ได้ครับพี่อยู่บนที่นอนผมก็เลยดึงมีดออกมาจากกระเป๋าก็เลยเอาชี้หน้าพี่ผมเลยว่าถ้ามึงไม่ไปกูก็จะเอามึงให้ตายเดี๋ยวกูแทงตรงนี้เลยผมบอกงี้
อืม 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 ๆ
เอาสิถ้ามึงเก่งจริงมันก็ท้าเลยนะพี่มันก็รู้ผมไม่กล้าแทงถ้าแทงคนก็ตายเอาสิถ้ามึงเก่งจริงเขาก็บอกงี้เลยตะโกนสวนมาเลยพี่มีดเล่มนั้นเป็นมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับผม
อืม
ที่ผมมีอยู่
ครับ
คือเอาไว้รักษาเอาไว้อะไรที่พอช่วยได้เราก็ทำเท่าที่เราทำได้แล้วพี่ผมก็เอาขันน้ำมนต์มาในขันนั้นเหรียญครุฑหนึ่งเจ็ดทิ้งลงไป
อืม
เบี้ยแก้ทิ้งลงไป
อืม
ส้มปล่อยทิ้งลงไปสามอย่างรวมกันครับแล้วก็จับมีดหลวงพ่อเดิมดึงออกจากฝักได้ก็จิ้มลงที่น้ำครับพี่ก็ทำน้ำมนต์
ครับ
พอทำน้ำมนต์จังหวะที่ทำน้ำมนต์เขาก็ร้องไห้เขากรี๊ดเขาพยายามจะหนีครับก็ให้ญาติเขาจับไว้ก่อนพอญาติเขาจับไว้เสร็จปุ๊บผมทำเสร็จก็เลยถามพี่ตำรวจพี่ช่วยผมหน่อยพี่เอาแก้วน้ำมาใบหนึ่งแกก็รีบหยิบแก้วน้ำมาเลยเอาไงต่อน้องเอาไงต่อเขาพูดอย่างนี้พี่ทั้งเขาตื่นเต้นด้วยทั้งเขาแบบอยากช่วยแฟนเขา
อืม เออเป็นใครก็ตื่นเต้น เออ
เอาไงต่อน้องเอาไงต่อผมว่าพี่จับกอกปากบอกงี้เลยพี่พอจับกอกปากเข้าไปแล้วพี่เขาอ้วกออกมาแบบ
อ๋อ
เหม็นมาก ทั้งทั้งที่อ้วกออกมามันเป็นเหมือนพวกก้อนเลือดแห้งที่เขากินนะครับผมที่เขากินพวกลาบเลือดพวกอะไรดีๆอ่ะ
อื้อฮือ อืม ๆ ๆ
เหมือนก้อนเลือดที่มันเสียแล้วอ่ะดำๆออกมาออกมาเยอะครับเต็มที่นอนเลยเหม็นเลยพอเหม็นแล้วก็ก็หายใจแบบรวยรินครับเนี่ยกูไม่เอากูไม่เอากูพอแล้วมึงไปมึงไปเขาก็บอกงี้พี่
อืม อืม ๆ
ทีเนี้ยผมก็เอาปลายมีดหลวงพ่อผมก็ถามแฟนว่าแฟนพี่เป็นประจำเดือนไหมเขาถามเพราะว่ามีดพ่อเดิมจะไปแตะผู้หญิงที่เป็นประจำเดือนไม่ได้นะพี่
อืม
อันนี้คือข้อห้าม
ครับ
ผมก็ถามแฟนเขาบอกว่าไม่เป็นไม่เป็นเขาเป็นมาอาทิตย์ที่แล้วแล้วก็เลยโอเคผ่านก็เลยเอามีดจิ้มหน้าผากให้ก็เลยสวดบทหลวงพ่อเดิมให้ครับพี่ก็ทำให้ทีเนี้ยพอมันพอมันดีขึ้นแฟนเขาก็เริ่มเพลียก็เริ่มพูดรู้เรื่องแต่ยังไม่ไปนะ
เออ
ยังพูดรู้เรื่องเขาบอกว่าพอแล้วพอแล้วจะไปแล้วเขาบอกผมเลยถามจะไปไหนจะไปหาเจ้าของเหรอ
อืม
เขาบอกว่าไม่ได้ไปหาเจ้าของจะออกไปไม่อยู่แล้วอยู่ไม่ได้ไม่อยู่เขาไม่ให้อยู่ทีเนี้ยผมก็เออเอาสายสิญจน์ที่ได้มาจากวัดป่าบ้านตาดนะครับผมที่งานผูกพันธสีมาผมก็มาผูกแขนให้เขาพอผูกแขนให้แล้วผมก็บอกพี่ตำรวจว่าพี่ผมจะให้ส้มปล่อยพี่ไว้กำนึงพี่เอาไว้แช่น้ำให้เขาอาบทุกวันให้ราดจากหัวลงมาข้างล่าง
ครับ อืม
แล้วทีเนี้ย ให้พี่อ่ะ ดูเขาให้ดีอย่าให้เขาออกไปข้างนอกช่วงนี้อย่าให้เขาไปพบปะใครให้ดึงสติเขามาให้ได้ก่อน
อืม
ถ้าให้เขาออกไปข้างนอกเขาอาจจะกลายเป็นคนบ้าไปเลยก็ได้
ครับ
แล้วทีเนี้ยวันนั้นผมก็ทำให้เขาจนเสร็จสรรพครับก็ให้ญาติเขาไปด้วย ญาติเขาแบบ เห็นอาการลูกเขาวันนั้นแล้วเห็นอาการจากหลังจากที่ทำให้แล้ว ลูกเขาดีขึ้นเขาดีใจมากพี่เขาพยายามจะแบบหาโน่นหานี่ให้เรา
อืม
แต่ผมบอกเลยว่าผมไม่เอา ผมก็บอกคำเดียวว่าไม่เอาไม่เอาอย่างเดียว ก็วันนั้นผมผมแบบว่าถ้าถ้าเสร็จแล้วผมจะกลับแล้วผมจะโทรมาเช็คอาการต่อเหตุการณ์นี้ผ่านมายังไม่นานพี่
อืม ๆ
แล้วทีเนี้ยพอผมจะกลับบ้านเขาก็ให้ของฝากให้อะไรมานั่นแหละนิดๆหน่อยๆครับแต่ว่า เขาอยากให้เงินนั่นแหละเอาตรงๆพี่แต่วันนั้นไม่ได้เอาเขาเพราะว่าเราสงสารมากเพราะว่า
ครับ อืม
แค่พี่ตำรวจก็เจ็ดแสนแปดแสนแล้ว แล้วทีเนี้ยผมก็เดินทางกลับวันนั้นให้พี่ตำรวจมาส่งหลังจากกลับมาได้อาทิตย์หนึ่งครับ พี่ตำรวจก็โทรมาหา
อืม
ไอ้น้องแฟนพี่ดีขึ้นแล้วแต่ตอนเนี้ย คืออยากให้เขากลับไปทำงาน ผมก็เลยถามว่าแล้วเขาพูดจารู้เรื่องหรือยังพี่แล้วเขาอาการแบบปกติหรือยังกินข้าวปกติไหม เขาบอกว่าแฟนเขากินข้าวปกติตอนนี้ที่ทำงานขาดคน ผมก็เลยถามเอ้าขาดไปไหนอะ ไม่รู้อยู่ดีๆคนที่อยู่ที่ทำงานเขาอีกคนนึงที่เป็นผู้หญิงอะหายไปเลย
อืม
ผมก็เลยเอ้า จะหายไปได้ไงพี่เขาไม่ได้ลางานเหรอไม่ไม่ลาเมื่อวานเนี่ยทางท่าเรือเขาโทรมาหาว่าแฟนพี่กลับไปทำงานได้ไหมผู้หญิงคนนั้นเขาหายออกจากบ้าน
อืม อืม ๆ ๆ
แล้วทีเนี้ยใน การที่เขาเป็นตำรวจเขาก็สืบได้ง่ายใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วทีเนี้ยเขาก็ให้ให้สายตรวจที่ว่าเป็นเพื่อนเป็นอะไรรู้จักกันเนี่ยเขาก็ให้ไปถามให้ ไปเจอผู้หญิงคนนั้นอยู่ข้างถนนพี่
อืม
เดินคนเดียว ใส่ใส่แค่ท่อนล่างนะพี่
เฮ้ย
ท่อนบนมีแค่ชุดชั้นในถอดเสื้อเดิน
ครับ อื้อฮือ
แต่ไม่มีใครรู้ว่าทำไมเขาไปเดินแล้วทำไมเขาเป็นแบบนั้น
เออ
พอพอมานั่งนึกดีๆ ผมก็เลยมาถามพี่เขาพี่ผู้หญิงพี่ ระหว่างที่พี่อยู่กับพี่ผู้หญิงคนนั้น เขาเอาอะไรให้พี่ไหม
อา ๆ
วันมีวันหนึ่งเขาบอกว่าเขาเอาเหมือนอะไรย่างมาให้นี่แหละ
อืม
แต่แต่คนนั้นอ่ะเขาบอกว่าเป็นเนื้อไก่
เออ
แต่เขาสับมาเป็นชิ้นเล็กๆลักษณะเรียวๆแต่มีกระดูกตรงกลางพี่เขาคิดว่าตรงมันจะเป็นตรงหลังหลังโครงไก่ที่ว่าเป็นกระดูกยาวๆ
ครับ อืม
ผมก็เลยว่าพี่นึกดีๆรสชาติมันเป็นยังไง แกก็บอกว่าเนื้อมันขาวๆจืดๆไอ้ขาวๆจืดๆมันเนื้อตุ๊กแกนะครับ
อื้อฮือ
มันจะเป็นเหมือนที่เขาลอกหนังออกแล้วครับผม
เออ
ลอกหนังออกแล้วเนื้อตุ๊กแกมันจะขาวมากแล้วก็มันจะเป็นสันยาวๆเหมือนหลังไก่อะครับ
เออ
ผมก็เลยถามพี่ว่าแล้วพี่กินไหมกินก็อร่อยดีกินกับน้ำพริกเขาบอก
อืม
แล้วพี่คนนั้นกินกับพี่ไหมไม่กินนะเขาก็เอาให้พี่แล้วเขาก็ไปเลย
อื้อฮือ
ผมก็ แล้วตอนนี้ ถ้าเอาให้พี่กินอีกพี่กินไหมเขาว่าไม่กินแล้วไม่รู้ว่าเขาเอาอะไรมาให้กิน
ครับ
แล้วทีเนี้ยคนเนี้ยชอบมีปากมีเสียงกับพี่อยู่แล้ว
อืม
คือเขาอาจจะอิจฉาเราที่ว่าเราทำงานได้ไม่นานก็
ตำแหน่ง
เงินเดือนก็ขึ้นอะไรก็ดีอย่างเงี้ยเหมือนเจ้านายก็รักก็
เออ ๆ
เมตตาอย่างเงี้ยครับแล้วทีเนี้ยเขาอยู่มานานกว่าแล้วเขาไม่ การงานการเงินเขามันไม่ขึ้นไม่ดีเลย
อืมอืม
ก็อาจจะเกิดด้วยความอิจฉาแต่ผมไม่รู้ว่าเขาไปทำตัวนั้นมาจากไหนถ้าถ้าตุ๊กแกผมมั่นใจมาจากฝั่ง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 ไอ้เพื่อนบ้าน
อืมๆ
โอ้พูดติดเลยพี่
ครับ
ถ้าจะว่าเพื่อนบ้านเนี่ย
เออ
เขาเพราะว่าผมบอกเขาว่าถ้าเป็นตุ๊กแกน่าจะมาจากฝั่งเพื่อนบ้านแต่ถ้าจากไทยอ่ะไม่มีตุ๊กแกส่วนใหญ่จะเป็นพวกขนม
ครับ อืม
พวกขนมจากเซ่นไหว้ผมก็อธิบายให้พี่เขาฟังถ้าฝั่งไทยส่วนใหญ่เป็นขนมเซ่นไหว้นะครับถ้าใครฟังอยู่ตอนเนี้ยให้ฟังไว้ดีๆหนึ่งเลยขนมเซ่นไหว้ถ้ามีคนเอามาให้ต้องถามที่มาที่ไปให้ชัดเจน
ครับ เออ เออ
ไม่ใช่ว่าเขาเอาอะไรมาให้กินเราก็พิจารณาเอาก่อน อันเนี้ยมันเกิดจากการที่เรากินนี่แหละส่วนใหญ่ที่ผมเจอ แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์มีแต่การกินไม่กินก็เส้นผมหนังยางหนังยางรัดผมคือสำคัญ
เออ ครับ
ผมก็สอนพี่เขาไปแบบนี้เลยพี่
อ๋อ
หนังยางรัดผมผู้หญิงเวลาดึงออกปุ๊บมันจะมีเส้นผมติดทันที
ๆเออ
คือถ้าคนมันจะทำไอ้เรื่องแบบเนี้ยมันทำได้ครับ
ๆ ครับ
แล้วทีเนี้ยผมก็เลยถามพี่เขาว่าแล้วตอนเนี้ย พี่ผู้หญิงคนนั้นเขาจะกลับมาทำงานได้ไหม เห็นตำรวจบอกว่าเอาตัวไปรักษาพี่ไม่รู้เกิดจากอะไรอยู่ดีวันนั้นคือเขาก็เหมือนคนไม่มีสติ
อืม
อาละวาดโวยวายออกจากบ้านไม่มาทำงาน
อืม
ดึง ดึงเสื้อออกครับตัวหนึ่งแล้วก็ใส่แค่กางเกงขายาวเดิน
ครับ อื้อฮือ
คือดึงเสื้อพนักงานออกครับพนักงานท่าเรือออกแล้วก็ใส่แค่กางเกงขายาวเดินเลย
อืม อืม
วันนั้นนะพี่หลังจากวันที่ผมไปทำให้พี่ผู้หญิงคนนั้นที่เขาบอกว่าเขาจะไปแล้ว แล้วพี่ตำรวจก็โทรมาหาผมเขาก็มาเล่าเรื่องนี้ให้ผมฟัง เรื่องก็มีประมาณนี้พี่เนตเรื่องไม่ยาว
อื้อฮื อ
แต่ว่าสดๆใหม่ๆเลยเรื่องนี้
เออ คืออย่างที่รู้กันเนาะ เรื่องของ การทำของทำอะไรดูสิ นี่มันสด ๆ ใหม่ ๆ ก็แสดงว่ามัน <chuckles> ไม่ว่ายุคสมัยไหนมันต้องมีอะ เรื่องแบบเนี้ย
มีพี่
โอ๊ย
ตอนนี้ก็มีคนโดนเยอะอยู่ก็
เออ
ที่ทักเข้ามาหาผมก็มีเยอะพี่ที่ผมไปหาได้บ้างแต่ที่ผมถนัดเลยผมถนัดดูบ้านมากกว่า
ครับ อืม ๆ
ผมไม่ถนัดถอดไม่ถนัดอะไร
อืม
แต่ว่าถามว่าทำได้ไหมมันก็พอทำได้เพราะว่า ทุกคนอาจจะรู้ว่าผมเป็นสัปเหร่อ
อืม
สัปเหร่อทุกคนมันก็มีนู่นมีนี่เป็นของตัวเองหมดแหละ
เออก็ต้องมีอะต้องมีของอะ พูดง่าย ๆ ไม่งั้นก็ลำบากอะ
ถึงไม่ถึงไม่มีคาถาอาคมมันก็ต้องมีของดีรักษากาย
อื ม ๆ ๆ โอ้โฮ
เหมือนผมเนี่ยผมใช้มีดหมอพ่อเดิม
ครับ
เป็นหลักเลยปีสองสี่เจ็ดศูนย์ถึงสองสี่เก้าศูนย์
อืม
ที่ว่าระหว่างปีสร้างเป็นมีดหมอควานช้าง
ครับ อืม
ที่ผมใช้
อา ๆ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  ครับ อื้อฮือ สุดท้ายแล้วกับการที่แบบ
ยุคสมัยเนี้ยมันมัน
เออ
มันมีพี่ยุคสมัยเนี้ยมีมีหลายแบบอ่าผมจะแนะนำหนึ่ง
เออ อาๆ ๆ ๆ
ที่ควรระวังจากคนแปลกหน้าของกินเลยครับ
ครับ
แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ผมเจอมีของกินแล้วก็มีกระดูกผีพวกที่ว่าอิจฉากันระหว่างบ้านเขาจะมาโรยหน้าบ้านเราโรยข้างบ้านเราอันนี้เขาเรียกเถ้ากระดูกผีบางคนก็จะเป็นบาดแตกอย่างนี้ใช่ไหมครับที่เขาทำกันทุกวันนี้
อืม เออ เออ ครับ อืม อืม
ที่หาง่ายๆเลยก็คือเถ้ากระดูกผีบาดแตกมันหายากแล้วก็ถ้าใครเจอแบบนั้นถ้ารู้ว่าบ้านหลังไหนทำใส่ผมมีวิธีแก้เคล็ดให้
อืม
ให้หาคางคกที่มันตายเองหรือว่าที่รถเหยียบตายที่มันแห้งแล้วเอามาเผาไฟเผาไฟเสร็จก็โยนขึ้นหลังคาบ้านหลังนั้นไปเลยให้กลับไปหามันให้หมด
อุ๊ย เคยได้ยิน
แล้วมันจะร้อนทั้งบ้านอยู่ไม่ได้
เออ เคยได้ยินเคยได้ยิน
อันนี้คือเคล็ดแก้
เออ เคย เคย
แล้วก็บ้านไหนพี่ที่มีต้นชมพู่อยู่หน้าบ้านผมแนะนำไม่ให้ปลูก
อืม ครับ เพราะว่า
คือต้นชมพู่คือที่สิงสถิตของเขาเลยครับผม
อ๋อ เหรอ
ให้สังเกตตามภาคอีสานเวลาไล่ผีไล่ปอบเขาจะจับได้ตามต้นชมพู่
อ๋อ เหรอเออ
คำว่าชมพู่ก็คือผู้หญิงพี่ผีผู้หญิงมันก็จะมาสิงในต้นนั้นในเมื่อมีผีผู้หญิงแล้วผีผู้ชายมันจะเหลือไหมล่ะพี่มันก็มาล้อมรอบกันอยู่แถวนั้น
อืม อ๋อ เออๆๆ
ต้นชมพู่เขาไม่แนะนำให้ปลูกที่ในบ้านในพื้นที่บ้านแต่ว่าปลูกตามไร่ตามนาตามสวนได้
ครับ อืม
แต่อย่าปลูกตามบ้านเรือนที่มีบ้านเราอยู่หรือว่ามีศาลพระภูมิตั้งอยู่
อืม
อันนี้คือห้าม
อืม
แล้วก็ใครที่ทำประตูบ้านอย่างเงี้ยอันนี้คือผมให้ความรู้ประตูบ้านกับประตูหลังบ้านอย่าอย่าตรงกันนะครับให้เอียงหน่อยก็ได้
อืม ครับ
เหมือนประตูรั้วหน้าบ้านกับกับประตูเปิดของบ้านเราอ่ะอย่าตรงกันเด็ดขาด
แล้วถ้ามันตรงกันจะแก้ยังไง
ถ้าตรงเขาเรียกทางผีผ่าน
จะแก้ยังไง
ใช่ครับถ้าตรงเรียกเขาเรียกทางผีผ่าน
ถ้าสมมุติว่ามันตรง
คือบ้านนั้นจะเจ็บจะป่วย
อ๋อ ถ้ามันตรงกันไปแล้วอะคุณเต๋า
แล้วจะอยู่บ้านไม่ได้
ถ้ามันตรงกันไปแล้วเราจะแก้ไง
ให้ไปหาน้ำมนต์จากวัดไหนก็ได้ครับให้ครูบาอาจารย์ท่านอธิษฐานจิตให้ก็ได้ให้ไปรดที่ต้นเสาสองข้างหรือว่าทางศาสตร์จีนเขาจะให้ติดกระจกแปดเหลี่ยม
อ๋อ อา ๆ
หรือว่าหาจีวรพระเศษจีวรไปมัดไว้ที่ต้นเสาหน้าบ้าน
ๆ ครับ
อันนี้คือวิธีแก้เขา
อืม
วิธีแก้เคล็ดครับผม
อืม
ให้ความรู้เยอะเลยวันนี้
ดีเลย ดีเลยนะครับ ก็เอาประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับ บางทีซื้อก็ไม่ได้ดูอะไรมากมายนะครับ แต่ทีนี้ซื้อมาแล้วทำไงล่ะ เนาะ เออ นะครับ
ใช่ครับผม
ลองเอากระจกแปดเหลี่ยมไป
วิธีแก้มันก็มีครับมันมันไม่ใช่ว่ามันจะตันไปทุกทางพี่
เออ ครับ อืม ได้ได้ได้ แต่เรื่องของของกินเนี่ย อันนี้ต้องระวังเนาะ
ใช่ครับของกินจากคนแปลกหน้าถ้าไม่มั่นใจเอาลอดลอดหว่างขาก่อนก็ได้
เออ เอาเหรอ เออ เออ เอาลอดหว่างขาก่อนนะ เออเออ
ใช่ครับ
เออ เออ
แต่ว่าถ้าใครที่แบบมี
เอาอืม
ในบ้านมีโอ้คนนั้นของขึ้นของขึ้นใครเป็นประจำเดือนกระโดดข้ามไปเลยนะครับหาย
อืม
<laughs> หรือว่าเอาตั่งเงี้ยเอาตั่งเอาไม้กวาดตีหัวหาย
อ้าว เออเออ
ให้เอาของต่ำไม้กวาดมันกวาดสิ่งสกปรกสิ่งปฏิกูลก็ตีหัวก็จบแล้ว
ครับ อืมอืมอืม
มีวิธีแก้เขาเคสมันมีทุกอย่างพี่แต่มันแค่เส้นผมบังภูเขา
เออ ครับครับอ่ะลองทำดูนะหลายๆคนนะครับอ่ะขอบคุณมากคุณเต๋าที่นำเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังครับแหมวันนี้สั้นๆแต่ได้ใจความนะมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องของของเนี่ยนะเกี่ยวกับการทำใส่กันเนี่ยมันมันดูง่ายไปหมดนะสมัยนี้เนาะ ยิ่งสมัยนี้ยิ่งง่ายกว่าสมัยก่อนอีกนะ
ทำง่ายพี่ ทำง่ายแต่ว่าคนทำน่ะมักแก้ไม่เป็น
เออ <chuckles> ครับผม
จริง
เออเออเออนะครับเออนี่มีคนถามนะเมียผมตีผมทุกวันทำไมแก้ไงคุณเต๋า <chuckles> ครับ
เงียบครับแล้วก็ยิ้มครับผม
เออนี่
ผมรับรองได้เลยว่าเขาต้องร้องไห้เพราะว่าเขา เหลืออดเหลือใจอ่ะพี่ว่าทำอะไรเราเราก็ยิ้มอ่ะ
<chuckles> ครับผม เออเออเออ
เออยังไงก็ไม่แตกแยกครับผม
เออหรืออาจจะโดนเพิ่มเอ้ยตีทียังยิ้มอีกนะ
ไม่โดนครับพี่เขาจะเลิกตีเลยแล้วเขาจะร้องไห้เลย
อ๋อ เออเออครับผม
ตีเราไงเราก็ยิ้มให้อ่ะ
เออเออ อ่ะโอเคคุณเต๋าครับก่อนจะวางสายไปวันนี้ฝากหน่อยอ่ะฝากหน่อยครับคุณเต๋าเชิญครับ
อ๋อครับผม วันที่สามเดือนหน้าครับผมมีโรงทานอยู่ที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยวัดหลวงปู่สอนนะครับ
อืม อ่า
เป็นงานอายุวัฒนะของแกถ้าใครว่างใครสะดวกก็ไปครับผมสำนักสงฆ์ถ้ำผาล้อมท่านเป็นหลานแท้ๆหลวงปู่ชอบนะครับนามสกุลแก้วสุวรรณเหมือนกัน
ครับ อ่า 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 อ่าเปิดโรงทานนะ
ท่านเป็นพระเถระครับผมแต่ว่า
เออ
ท่านไม่เปิดตัว
ครับ อืม
ก็ใครมีโอกาสก็ไปกราบท่านซะครับเพราะว่าท่านตอนนี้ท่านอาพาธติดเตียงแล้วก็ตาท่านบอดสองข้างแล้ว
เอา ครับ อืมอืมอืม อ้าวเข้าไปดูในไหนใน Facebook นะคุณเต๋าเกิดใครอยากจะเออ
ใน Facebook ผมครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่หน้า Facebook เวลาผมไปไหนมาไหนครับพี่
ครับ อืมชื่อ Facebook ว่า
แต่ว่าไม่แน่ก็วันอาทิตย์นี้ก็อาจจะไปโรงทานวัดป่าบ้านตาดเหมือนเดิมเพราะว่าผมทำทุกวันอาทิตย์
ครับ อืมอืม ชื่อ Facebook ว่า
นาคน้อยเล่นน้ำครับนาคคอควายครับผมแต่ว่าถ้าใครอยากติดตามเรื่องเผาศพผมให้ไปที่ช่องดำผมนะครับ
เออ เออ
ช่องต่อต่อผมก็
ครับ
ที เอ โอ เก้าสี่ตัว
อืมอ้าวโอเค เอาละฮะประมาณนี้กับเรื่องของคุณเต๋าขอบคุณมากคุณเต๋าเดี๋ยวเจอกันนะ
เดี๋ยวค่อยทักมาพี่หลังไมค์หลังไมค์
ได้ ได้ได้ครับได้ครับ
<laughs>
โอเคขอบคุณมากคุณเต๋าเดี๋ยวเจอกัน
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ